หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข บ้านหนองม่วงหมู่ที่สี่ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู เดิมเป็นบ้านโนนสูงเปลือยตำบลยางหล่ออำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานี แล้วได้แยกออกมาเป็นบ้านหนองม่วงในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มีพื้นที่ประมาณ สามพัน กว่าตารางเมตรทิศเหนือติดกับบ้านชมพูทองหมู่ที่ห้าตำบลเมืองใหม่ทิศใต้ติดกับบ้านดอนหันหมู่ที่สิบห้าตำบลเมืองใหม่ ทิศตะวันออกติดกับบ้านศรีเมืองใหม่หมู่ที่แปดตำบลเมืองใหม่ ทิศตะวันตกติดกับบ้านโปร่งแจ้งตำบลหันนางามมีจำนวนประชากรทั้งสิ้นหกร้อยสี่สิบห้าคนแยกเป็นชายสามร้อยสิบสี่คนเป็นหญิงสามร้อยสามสิบเอ็ดคนมีครัวเรือนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหกสิบแปดครัวเรือนประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรอาชีพหลักทำนาอาชีพรองทำไร่อ้อยอาชีพเสริมปลูกผักจำหน่าย บ้านหนองม่วงได้ยึดหลักคุณธรรมห้าประการคือมีความเสียสละเพื่อส่วนรวมมีความรับผิดชอบด้วยกันมีความเห็นอกเห็นใจกันและมีความไว้วางใจซึ่งเป็นแนวทางสำหรับการอยู่ร่วมกันของคนในหมู่บ้านมีการส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตโดยเริ่มที่ครัวเรือนปรากฏผลเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนดังนี้ ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหารทางคณะกรรมการหมู่บ้านได้เชิญชวนลูกบ้านทุกหลังคาเรือนในการปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์เอาไว้กินเองไม่ว่าจะเป็นไก่พันไข่ไก่พื้นบ้านเลี้ยงปลาและอื่นๆอีกมากมายเพื่อลดรายจ่ายภายในครัวเรือนรวมทั้งมีการแบ่งปันซึ่งกันและกันในลักษณะรั้วปันสุขถนนสายผัก ปันรักปันสุขและยังเป็นหมู่บ้านหลักปลูกผักปลอดภัยส่งขายในตลาดพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองและพื้นที่ใกล้เคียงมีการแปรรูปผลผลิตอย่างง่ายเช่นการทำปลาร้าปลาแห้งหน่อไม้ดองเป็นต้น ด้านการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนมีการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางส่งเสริมให้คนในหมู่บ้านช่วยกันแยกขยะและทุกหลังคาเรือนจะมีหลุมขยะเปียกเพื่อนำเศษอาหารเหลือทิ้งนำมาทำปุ๋ยโดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองใหม่ในการให้ความรู้และวัสดุอุปกรณ์ในการทำหลุมขยะเปียกเพื่อลดภาวะโลกร้อนมีการจัดตั้งธนาคารขยะของหมู่บ้านเพื่อนำขยะที่ได้แยกไว้แล้วมาขายแล้วนำเงินที่ได้ของแต่ละครัวเรือนฝากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเพื่อเป็นการส่งเสริมการออมอีกช่องทางหนึ่ง ด้านการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม มีการรณรงค์ผ่านกิจกรรมหน้าบ้านหน้ามอง เช่น การปลูกผัก ไม้ดอกไม้ประดับ ความสะอาด ทุกครัวเรือนอย่างสม่ำเสมอ มีการทำบุญตักบาตรทุกวันพระ ทุกสิบห้าค่ำและแปดค่ำ โดยจะสวมผ้าไทยจูงมือคนสามวัยใส่บาตรทุกวันพระ ตามนโยบายของท่านนายอำเภอศรีบุญเรือง และจะมีการอนุรักษ์ประเพณี ยี่สิบสอง คองสิบสี่ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไม่ให้สูญหาย และเป็นการสร้างให้เยาวชนรุ่นใหม่ ได้มีส่วนร่วมในการสื่อสาร และอนุรักษ์ประเพณีบ้านเราให้ยั่งยืนต่อไป และในวันสำคัญก็จะมีการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ทำกิจกรรมจิตอาสาเป็นประจำ ซึ่งคนในชุมชนได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทุกครัวเรือน ไม่ว่าด้วยแรงกาย หรือบางครัวเรือนไม่สะดวก ก็จะสนับสนุนเป็นกำลังทรัพย์ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กิจกรรมรักษาสุขภาพ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ก็จะมีกิจกรรมการเต้นรำของก้า เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมร่วมกัน มีกลุ่มสตรีจิตอาสา ทำอาหารในงานบุญ หรือกิจกรรมของหมู่บ้านที่มีการจัดงาน ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีคณะกรรมการหมู่บ้านฝ่ายต่างๆ โดยแต่ละฝ่ายจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งตามบทบาทหน้าที่ มีการแบ่งการปกครองหมู่บ้านออกเป็นเก้าคุ้ม นอกจากการพูดคุยหารือกันโดยตรงแล้ว หรือหอกระจายข่าวของหมู่บ้านแล้ว ได้มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการชุมชน ให้มีความรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ มาเป็นตัวช่วยในการติดต่อสื่อสารของคนในหมู่บ้าน ให้ได้รับรู้ข่าวสารได้ทันท่วงที และเป็นช่องทางในการเสนอแนะออกความคิดเห็น เพื่อร่วมกันพัฒนาบ้านหนองม่วงของเราให้ดียิ่งขึ้น ตอบโจทย์ความต้องการของคนในชุมชนได้ตรงประเด็น ซึ่งเป็นการพัฒนาบ้านหนองม่วง มีการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยใช้ข้อมูลจปท ข้อมูลกชช สองค มาเป็นแนวทางในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านของเรา ผ่านเวทีประชาคมของสมาชิกในชุมชน ด้านเศรษฐกิจของชุมชน บ้านหนองม่วงของเราได้มีการแบ่งการปกครองออกเป็นเก้าคุ้ม ซึ่งแต่ละคุ้มก็จะมีกลุ่มอาชีพในแต่ละคุ้ม เพื่อเป็นการสร้างเศรษฐกิจของชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ประกอบด้วยกลุ่มร้อยพวงมาลัย กลุ่มเจียระไนพลอย กลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ และมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่เข้มแข็ง สามารถเป็นกำลังสำคัญในการมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านของเราให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น โดยปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยสาม คน สัจจะสะสมรวม หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
บ้านหนองม่วงร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองม่วงชมพูทอง ได้จัดให้มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่เยาวชน ซึ่งเป็นโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ สืบสาน รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ตลอดไป โดยได้รับการสนับสนุน ฝึกสอน ถ่ายทอด โดยผู้ปกครอง และปราชญ์ในชุมชน ซึ่งผลการดำเนินงานพัฒนาหมู่บ้านที่ผ่านมา ทำให้บ้านหนองม่วงได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ระดับอำเภอ ระดับมั่งมีศรีสุข ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความอยู่เย็นเป็นสุข พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป